ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวนงลักษณ์พลศักดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเม็ก ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ประวัติส่วนตัว นางสาวนงลักษณ์พลศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านละทาย อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนละทายวิทยา อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนละทายวิทยา อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสเต็ง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านสเต็ง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกันทรารม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโดนอาว อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเม็ก ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม รวมเวลารับราชการ สิบสี่ ปี สิบ เดือน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเม็ก ตั้งอยู่ที่บ้านเม็ก หมู่ที่สี่ ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม เปิดการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบหก คน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านเม็ก มีผู้บริหารจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการครูจำนวนสี่คน พนักงานราชการจำนวนหนึ่งคน นักการภารโรงจำนวนหนึ่งคน รวมบุคลากรทั้งสิ้น เจ็ด คน การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา มีการบูรณาการงานทั้ง ห้า องค์ประกอบให้เชื่อมโยงและสอดคล้องกันดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ครูมีความรู้และเข้าใจในเป้าหมายการทำงานตรงกัน สอง ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน จนส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่านและการเขียนได้ทุกคน สาม ครูมีสื่อหรือนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน สี่ ครูมีกำลังใจในการปฏิบัติงาน ห้า ครูมีหลักฐานเอกสารเพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน และเป็นความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู ตัวชี้วัดที่สอง การปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ครูได้ปฏิบัติการสอนและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ สอง ครูมีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ตัวชี้วัดที่สาม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ครูมีการจัดการเรียนการสอนโดยการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอง ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ ตัวชี้วัดที่สี่ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินการนิเทศการเรียนการสอนของครู ส่งผลให้ครูและผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และได้ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของตนให้ดีขึ้น สอง โรงเรียนจัดให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้ครูได้นำความรู้ที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนและในชีวิตประจำวัน สาม เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพให้แก่ชุมชน ตัวชี้วัดที่ห้า ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหาร ครูและผู้ปกครองรู้ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน และได้ช่วยกันแก้ปัญหาจนสำเร็จ สอง ครูผู้สอนมีวิธีการที่หลากหลายในการบริหารจัดการชั้นเรียน และรู้ถึงปัญหาของผู้เรียน และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนได้ ตัวชี้วัดที่ หก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา สอง ผู้บริหารสถานศึกษา มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ผู้บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารงานบุคคล เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจในระเบียบ กฎหมาย วินัย และจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ในการปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลให้ไม่ถูกร้องเรียน หรือถูกร้องเรียนแต่มีการตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีมูลความผิดคิดเป็นเรื่องร้องเรียนร้อยละศูนย์ สอง ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ความเคารพ นับถือ สาม ผู้ใต้บังคับบัญชามีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพ และนักเรียน ตัวชี้วัดที่สอง บริหารบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตามด้านการบริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง ผู้บริหารสถานศึกษา สามารถบริหารงานบุคคล เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจในระเบียบ กฎหมาย วินัย และจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัยในการปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลให้ไม่ถูกร้องเรียน หรือถูกร้องเรียนแต่มีการตรวจสอบแล้ว พบว่าไม่มีมูลความผิด คิดเป็นเรื่องร้องเรียนร้อยละศูนย์ สาม ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ความเคารพ นับถือ สี่ ผู้ใต้บังคับบัญชามีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพ และนักเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนปฏิบัติงานร่วมกันทำให้เกิดผลการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารงานบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเอง สอง ครูมีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม ส่งผลให้ครูผู้สอนมีวิธีการที่หลากหลายในการบริหารจัดการชั้นเรียน สาม นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุขในการเรียน ตัวชี้วัดที่ สี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ ห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนปฏิบัติงานร่วมกัน ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการจัดระบบดูแลช่วยเหลือ สอง ผู้เรียนได้รับการแก้ปัญหาได้อย่างตรงเป้าหมาย เช่น นักเรียนยากจนได้รับทุน กสศ ตัวชี้วัดที่ หก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่หนึ่ง กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยให้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สอง นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่แผนกำหนด ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการนำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ สอง มีการส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดที่สาม สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต ผลการดำเนินงาน หนึ่ง การสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา สอง ส่งเสริมสนับสนุนคุณภาพผู้เรียน ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่สี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการสร้างการมีส่วนร่วม เสริมสร้างการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย สอง มีการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการพัฒนาตนเองด้านความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา พัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงาน ตัวชี้วัดที่สอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ผลการดำเนินงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลการนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สี่ สร้างและสนับสนุนชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลการดำเนินงาน มีรายงานการสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในครั้งนี้เป็นอย่างสูงยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ